เด็กปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันให้ผิดทำให้เครื่องเขากระตุกนะฮะครั้งนี้ก็ต้องรับผิดชอบดูแลด้วย
อืม อืม อ้าว
กลายเป็นว่าเรื่องราวนี้งงกันเลยฮะเพราะว่าปั๊มเขาบอกว่าไม่ได้เติมน้ำมันให้ผิดเพียงแต่ว่าอ่ะสลับบินไปเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
สุดท้ายต้องไปไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ
กูขาดแอร์ไม่ได้เป็นลมชักแต่ต้องไปยืนข้างนอกมึงนั่งกันสบาย
อันนี้ผมเชิญพี่คุยเถอะ
ก็เพราะบอกมันอย่างนี้ไงก็เพราะเป็นอย่างนี้ไงแล้วพอคำพูดยังจะต้องช่อโกงนะต้องฟ้องจับโอ้โหเอามาใช่ไหมที่จะมาเนี่ยใช่มันไหม
ทำร้ายร่างกายเหรอคะเอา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 ทำร้ายร่างกายเหรอคะเอาสิเอาสิ
กูทำไปหรือยัง
เอาสิเอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
ถ้ามึงจะถ่ายกูก็ถ่ายมึงมากไงฮะ
พี่
เป็นคนถ่าย
พี่เดินพี่เดินเปิดประตูเข้ามาพี่ถ่ายหนูก็ถึงได้หยิบขึ้นมาถ่ายทีหลัง
ถ่ายไอ้นี่
จริงๆ
กูทำไมฮะมึงมาถ่ายกูทำไม
ต่อหน้าตำรวจด้วยนะฮะตำรวจยืนอยู่เนี่ยไม่ได้สนอกสนใจเลยก็ด่ากันลั่นเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมฮะมาหลายดอกเลยทีเดียวฮะนี่คือคลิปนาทีที่สาวชุดดำยืนด่ากราดเลยฮะโวยวายรั่นโรงพักใส่คู่กรณีฮะแล้วก็มีการหวิดจะวางมวยด้วยนะเพราะว่าสาวชุดดำไม่พอใจที่ถูกถ่ายคลิปด้วยฮะยังดีที่ตำรวจห้ามไว้ได้ทันนะแต่สาวชุดดำยังไม่ยอมฮะสะบัดรองเท้าใส่สาวคู่กรณี
ค่ะ อืม
แต่ตำรวจก็ช่วยไว้ได้เหมือนเดิมฮะยังดีที่รองเท้ากระเด็นไปไม่ถึงนะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มันมีที่มาที่ไปฮะจากการที่สาวชุดดำคนนี้เนี่ยเขาขับรถเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มแห่งหนึ่งย่านนนทบุรีฮะแล้วไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทและก็ค่ากาแฟอีกเจ็ดสิบห้าบาทนี่ฮะคือขับรถเข้ามาเติมแล้วไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันฮะให้เหตุผลยังไงรู้ไหมเขาให้เหตุผลบอกว่าก็ครั้งที่แล้วอ่ะเติมน้ำมันให้เขาผิดไปแล้วปรากฏว่าเครื่องมันกระตุกใช่ไหมครั้งนี้ก็ต้องรับผิดชอบเยียวยาดูหน่อยนะก็คือมาเติมแล้วก็ต้องไม่ต้องจ่ายเงินสิถูกไหมเธอบอกว่าครั้งที่แล้วที่เติมน้ำมันไปให้ผิดเนี่ยแฟนของเธอเนี่ยต้องใช้สายยางดูดน้ำมันออกประกายไฟมันลุกขึ้นมาทำให้แฟนบาดเจ็บไปแล้วด้วยเรื่องนี้ปั๊มต้องรับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นโอ้โหเนี่ยฮะเนี่ยโชว์บาดแผลให้ดูว่าแฟนเขาเนี่ยต้องดูดน้ำมันออกมาจากไอ้รถเนี่ยที่มันเติมผิดไปอะนะแล้วมันเกิดประกายไฟมาลวกแขนแฟนไปหมดเลยฮะอ่ะหลังเกิดเรื่องครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของปั๊มน้ำมันที่ว่านี้ฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าต้น
อืม
ลูกค้าก็คือลูกค้าใช่ไหม
เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปด
แต่มาเจอลูกค้าแบบนี้
มีนาคือลูกค้าก็คือสาวชุดดำคนเมื่อกี้เนี่ย
น้ำมันทั่วๆไปเขาก็ และนี่
เข้ามาเติมน้ำมันซุปเปอร์พรีเมียม
ระดับประเทศอยู่
เก้าสิบห้า
ว่ามันเติมผิด
แต่ได้ใบเสร็จผิดไปของลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเป็นใบเสร็จน้ำมันเก้าสิบเอ็ด
อะไรเงี้ยเพราะว่ากล้องวงจรปิดของการโวยวายแล้วก็ไม่จ่ายค่าน้ำมันเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
แล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็มาอ้างบอกว่าเครื่องยนต์เขามีปัญหารถมันกระตุกใช่ไหม พอวันที่ ยี่สิบ มีนาถัดไป สอง วันเนี่ยลูกค้าคนนี้ก็เอาใบเสร็จมาให้ดู ซึ่งลูกค้าเข้าใจว่าเด็กปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันให้ผิด แล้วก็ให้แฟนเนี่ยไปดูดน้ำมันออกเองเกิดประกายไฟจนแฟนเขาเนี่ยโดนไฟลวกที่แขนถูกไหม จนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาฮะ ลูกค้าคนเดิมกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเอารถเนี่ยมาเติมน้ำมัน เก้าสิบห้า ไม่ยอมจ่ายเงินฮะ เลยมีการด่าทอเด็กปั๊มเสียงดังลั่นเลยครับคือเด็กปั๊มเนี่ยก็บอกว่าพี่ใจเย็นแล้วก็เข้าไปคุยกันในร้านกาแฟฮะก่อนที่สาวชุดดำคนนี้จะสั่งกาแฟกินแต่ไม่ยอมจ่ายค่ากาแฟด้วยนะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ปั๊มต้องรับผิดชอบทุกอย่างดิถูกไหมทั้งค่าน้ำมันทั้งค่ากาแฟเนี่ย จะจ่ายได้ยังไงไม่ต้องจ่ายมั้งอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ
ใช่
จนสุดท้ายคุณผู้ชมฮะต้องไปไกล่เกลี่ยกันบนโรงพักอย่างเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ ไม่ได้มีเหตุการณ์
คือปั๊มเองเนี่ยเขาก็ยืนยันบอกว่า
ใช่ค่ะ จ้ะ
เด็กปั๊มเนี่ยไม่ได้เติมน้ำมันให้ผิดเพราะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะครับว่ารถของลูกค้าเนี่ยมาจอดแล้วก็เติมหัวจ่ายที่ถูกต้องอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดเนี่ยเพราะว่ามันสลับบิลกับลูกค้าอีกคนนึงไปเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ก่อนเติม
ทางปั๊มเช็คสอบได้ทางปั๊มพร้อมรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะในเคสของวันที่ สิบแปดแต่เคสของวันที่
ครับ
ยี่สิบสามเนี่ยที่ลูกค้าเติมและลูกค้ายังไม่ได้ชำระขอชำรบกวนชำระยอดนี้ก่อน
ครับ
เขาบอกเขาไม่จ่าย เขาเขาต้องเราต้องรับผิดชอบ
อ๋อ อืม
ทีนี้ทางเจ้าของปั๊มก็แจ้งว่ามันเป็นคนละเคสกันถ้าเคสนี้ถ้าคุณไม่จ่ายมันเป็นคดีฉ้อโกงนะ
ครับ
ทีนี้พอไปที่ถึงถึงที่โรงพักอะค่ะ
ครับ
เขาก็ติดใจเขาก็บอกว่าขอคุยกับไอ้คนที่ว่าเขาว่าฉ้อโกง
ครับ
ก็ไม่ยอมจะคุยให้ได้เคสเคสนี้ไม่ได้เติมน้ำมันผิดแต่อย่างใดถูกทุกอย่างค่ะเพียงแต่แค่สลับใบเสร็จ
ครับ อ๋อ
น้ำมันที่อยู่ในรถลูกค้าเป็นน้ำมันถูกทุกอย่าง
อ่ะทางปั๊มก็ยืนยันชัดเจนครับว่าเติมน้ำมันให้ถูกต้องแน่นอนครับเพราะว่ามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะแต่ที่ผิดไปเนี่ยก็คือสลับใบเสร็จไปเท่านั้นเองก็อาจจะทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดได้แต่ในเมื่อลูกค้าเนี่ยนะฮะมาขึ้นเสียงแบบนี้กับเขาแล้วก็มากล่าวหาว่าปั๊มเนี่ยนะไปเติมน้ำมันให้เขาผิดเนี่ยเขาก็เลยแจ้งข้อหากลับไปถึงสาวชุดดำฮะบอกว่าคุณเนี่ยผิดข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งหน้าแล้วก็ฉ้อโกงค่าน้ำมันด้วยคือไอ้โกงไอ้ค่าน้ำมันรอบสองอ่ะที่มาเติมปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันนะฮะ
อืมส่วนที่คู่กรณีบอกว่าเครื่องกระตุกอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเติมน้ำมันผิดเนี่ยยืนยันว่าปั๊มก็เติมตามที่คู่กรณีบอกเอาไว้นะทีนี้เราเห็นว่าเออทางนี้เนี่ยมันเป็นฝั่งของปั๊มแล้วอะไรต่างๆมาดูอีกฝั่งนึงหน่อยคุณผู้ชมที่อยู่ในคลิปนะคะก็คือเป็นผู้หญิงชุดสีดำๆนะคะที่อยู่ในคลิปนั้นก็คือคุณลูกปลาทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณลูกปลาอายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของรถเก๋งค่ะเธอก็เลยเล่าถึงเหตุการณ์วันที่สิบแปดมีนาคมได้เข้าไปเติมน้ำมันพอขับออกจากปั๊มไม่นานค่ะพี่ปิ๊กคุณผู้ชมรถมันเกิดกระตุกขึ้นมาเครื่องกระตุกเธอบอกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะก็เลยเอะใจไปดูในใบเสร็จไงในใบเสร็จเห็นว่าทางปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันเก้าสิบเอ็ดมาให้ ลูกปลาเชื่อสนิทใจเลยว่าที่รถกระตุกมาจากเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้ผิดค่ะจากนั้นสามีของเธอตัดสินใจถ่ายน้ำมันเองประกายไฟก็ลุกขึ้นมาใส่ฝ่ามือแล้วก็ลำตัวจนบาดเจ็บใช่ไหมคะทีนี้เขาก็อยากให้ทางปั๊มเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยส่วนประเด็นที่มีการด่าทอคู่กรณีอย่างเสียเสียหายหายบนโรงพักนั้นเธอยอมรับว่าตอนนั้นมันโมโหจัดจริงๆมันไม่ไหวแล้วระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงๆและที่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีผู้ชายอยู่เป็นสิบสิบคนเลยเป็นลูกน้องของทางเจ้าของปั๊มจะเข้ามาทำร้ายเธอตอนนั้นเนี่ยเธอนั่งอยู่บนรถสายตรวจแล้วเธอเนี่ยบาดเจ็บด้วยนะ
อืม
บาดเจ็บจนฟันโยกเลยค่ะเธอเลยต้องถ่ายคลิปเอาไว้นี่นั่งโยกฟันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
โอ้ฟันโยกเลยนะ
โอ้โดนทำร้ายเธอบอกงี้อ่ะทีนี้เธอก็ต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
กูคิงตา หน้าเราว่าเป็นยังไงเป็นคนที่ปากจัดเป็นคนที่พูดจาไม่ดีหรือยังไงเรายอมรับน้อมรับณตรงนี้ไม่มีข้อโต้แย้งนะคะแต่เราอยากให้คุณเป็นเราบ้างว่าถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบเราเนี่ยคุณจะทำยังไงในเมื่อเอ่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แต่คำที่เราได้รับมาคือ ถ้าไม่จ่าย ค่าน้ำมันจะแจ้งจับ ฉ้อโกง ไม่ณถึงณวินาทีเนี้ยยังไม่มีการถามถึงคนเจ็บเลยว่าเป็นยังไงจะเยียวยายังไงเออเจ็บมากไหมทายายังไงไม่เคยถามเรื่องเจ็บเลยไม่เคยเลยค่ะทางเฒ่าแก่น่ะ มาเป็นสิบเลยมาชี้หน้ามาอะไรแล้วเราทำไงอ่ะเราอ่ะต้องถ่ายศาสตร์เลยโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครแต่ใช้ประเด็นที่ว่า กูไม่รู้เลยนะกูมารับพี่สาวกูแต่มึงอะถ่ายรูปกูมึงต้องลบ
อ่ะก็ใจเย็นลงแล้วนะเสียง
เนี่ย
อืม
ก็ดู
เราไม่จ่ายนะให้เจ้าของปั๊ม
เย็นขึ้นนะฮะแล้ว
ค่ะ
จ่ายถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
ก็เบาขึ้นนะคุณผู้ชมฮะ อ่ะคุณลูกปลาบอกกับทีมข่าวช่องแปดของเรานะก็บอกว่า
โอเคเพราะว่ายังไงเราไม่จ่าย ว่าเป็นยังไงเป็นคนที่ปากจัดเป็นคนที่พูดจาไม่ดีหรือยังไง
แกอยากจะเอาผิดเจ้าของปั๊มนะครับให้ชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็เดินหน้าร้องเรียนไปที่สำนักงานใหญ่ด้วย
เรายอมรับน้อมรับณตรงนี้ไม่มีข้อโต้แย้งนะคะ
ยืนยันว่าจะไม่รอมชอมนะครับเอาเรื่องจนถึงที่สุดแน่นอนฮะคือเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะสุดท้ายต้องว่าไปด้วยตามหลักฐานแต่บอกคุณผู้ชมไว้นิดนึงว่าถ้าสมมติว่าคิดว่าปั๊มเนี่ยเขาเติมน้ำมันผิดไปให้
อืม
อย่าไปดูดเอาเอง
อืม
อย่าไปดูดเอาเองคือก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มันพิสูจน์กันเลยว่าไอ้น้ำมันที่อยู่ในรถเนี่ยมันเป็นน้ำมันชนิดไหนเติมให้ผิดจริงๆหรือเปล่านะฮะเพื่อที่ให้ปั๊มเนี่ยจะได้รับผิดชอบให้เราได้ไง
อืม อืมหรือ ใช่หรือไม่ก็วนกลับเข้าไปที่ปั๊มเลยไปบอกเขาเลยว่าเติมน้ำมันให้ผิดหรือเปล่าเขาจะได้จัดการดูดให้เพราะที่นั่นเนี่ยเขามีอุปกรณ์ไง
อืม อ่า ใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกนี้พอพิสูจน์ได้ว่าถ้าสมมติว่าเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้ผิดจริงๆ
เออ ค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง